นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
ส
วั
วัสดีครับคุณครู
สดี ค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Anti Briber นะคะ ก็คือการต่อต้านการรับสินบนนะคะ ต่อจากวันที่แล้วนะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้บอกว่าการต่อต้านการรับสินบนก็คือการติดสินบนนั่นเอง นักเรียนรู้หรือไม่ว่าการติดสินบนหมายถึงอะไรรู้ไหมคะ อ่ามันยังไม่รู้นะคะ การติดสินบนก็คือการเสนอ หรือการพูดการให้สัญญานะคะ ว่าเราจะรับเงินคนนี้ เราจะให้เงินคนคนนี้นะคะ เป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสิ่งของของขวัญรางวัล หรือเป็นการตอบแทนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โดยอาจจะให้โดยตรงหรือโดยอ้อมก็ได้ เพื่อเป็นยังไง เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้นั้นน่ะตัดสินใจว่าจะรับสินบนเราดีไหมนะคะ หรือเป็นการกระทำหรือเว้นการทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยได้ผลประโยชน์นะคะ ช่วยให้การทำนั้นสำเร็จโดยไม่ทุจริตผิดกฎหมายหรือผิดจรรยาบรรณนะคะ สินบน briber นะคะ สินบนก็คือทรัพย์สินอ่าตังตังส่วนใหญ่ของเราคือตังใช่ไหมคะอ่าก็คือตังเงินของขวัญของกำนันนั่นแหละที่จะให้คนเนี้ยอ่าสมมติเพื่อนคนนี้ก็เอาไปให้คนนี้เป็นการกระทำนักเรียนคิดว่ามันดีหรือไม่การติดสินบนดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
อ่าหนูบอกว่าไม่ดีเพราะอะไรคะ
เพราะการทุจริตก็คอร์รัปชันมีผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรทำค่ะ
อ่า อ่าถูกต้องค่ะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีค่ะ
เปาเปา จะไปไหน
เราจะไปถูห้องน้ำเดี๋ยวครูมาตรวจ
เปาเราไม่อยากถูห้องน้ำเลยว่ะ นายถูให้เราหน่อยได้ไหม เรามีค่าจ้าง
มันจะดีเหรอครูเพิ่งสอนว่าห้ามรับสินบนหรือค่าจ้างจากผู้อื่น
ไม่เป็นไรหรอก มีแต่พวกเราสองคนที่รู้ อ่ะ เปาเอาไปเลยยี่สิบบาท ห้ามบอกครูนะ
เฮ้ยเปานายมาจากไหนอะเราไปถูห้องน้ำตามเวรที่ครูจัดมาน่ะ
ดีเลย นายไปถูให้เราด้วยได้ไหม เดี๋ยวเราให้ค่าจ้างยี่สิบบาท
จะดีเหรอ
ดีสิ นายจะได้เงินเยอะๆไง
อ่าฝากเงินค่ะวันนี้
ยี่สิบบาทค่ะ
อ่ายี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวนะคะยี่สิบบาทค่ะ ค่ะหนูกี่บาทลูก
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบหนูล่ะอ๋อยี่สิบบาทค่ะ
สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบครับ
โอ้ทำไมวันนี้หนูฝากเยอะเงินเยอะจังลูก
ผมทำงานพิเศษมาครับ
อ๋อ หนูทำงานพิเศษมา
เฮ้ยเปาวันนี้เหมือนเดิมนะ ได้เลยเพื่อน
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง อังเปาแอบรับค่าจ้างจากเพื่อนเลยมีเงินฝากครูเยอะ เอาเรื่องนี้ไปบอกครูดีกว่า ครูเดียนคะหนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
มีอะไรคะ
นายเปาแอบรับค่าจ้างจากเพื่อนค่ะ โดยการถูห้องน้ำให้เขาค่ะ เลยมีเงินมาฝากคุณครูเยอะค่ะ
โอ้ไม่ได้เลยลูก มันเป็นสิ่งไม่ดี หนูต้องไปคุยกับเพื่อนก่อนนะ
อังเปา เธอแอบไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
ไม่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ใช่เหรอ เราเห็นนะว่าเธอแอบไปรับค่าจ้างการขัดห้องน้ำจากเพื่อนๆน่ะ ครูสอนแล้วใช่ไหมว่าการรับสินบนมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ทำไมเธอยังทำอยู่ล่ะ
ได้เรายอมรับก็ได้ เราอยากได้เงินเยอะๆ ไปฝากครู
เธอรู้ไหมผลกระทบของการทุจริตคดคดโกงต่อประชาชนและประเทศชาติ มีผลเสียอย่างไร การโกงเป็นมะเร็งร้ายหรือมหันตภัยเงียบที่คุกคามทุกสังคมจึงไม่ต่างจากสนิมที่กัดกร่อนเหล็ก หากปล่อยให้เวลาล่วงเลยนานเข้า โครงหลังคาบ้านหรืออาคารขนาดใหญ่ที่เป็นเหล็กจะผุและสลายไปในที่สุด ซึ่งไม่ต่างจากประเทศชาติ ถ้ามีคนพวกนี้อยู่ประเทศก็จะไม่เจริญ
เราสำนึกได้แล้วเกม เราจะไม่ทำอีกแล้ว พอเราโตไปเราจะไม่คดโกงอีกแล้ว ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
มีอะไรลูก
ผมเอาเงิน ผมรับค่าจ้างจากการถูห้องน้ำจากเพื่อนครับ ตอนนี้ผมคิดได้แล้ว คุณครูสอนผมแล้วว่าการรับสินบนเป็นสิ่งที่ไม่ดี ต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ในเมื่อหนูคิดได้แล้ว ต่อไปหนูก็ห้ามทำแบบนั้นอีกนะลูก เพราะว่าการรับสินบนดีหรือไม่ดีคะ
ครับ ไม่ดีครับ
อ่าไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็อย่าทำแบบนั้นอีกนะ ค่ะ
นายเราเอาคืนเอาเงินมาคืนพวกนาย เราสำนึกได้แล้ว ต่อไปนี้ เราจะไม่เอาเงินจากพวกนายอีกแล้ว พวกนายก็เหมือนกัน อย่าไปติดสินบนผู้อื่น
ได้ ต่อไปนี้พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
Anti Briber